สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับ เมอเดอร์ Fox อีกแล้ว
อย่ากวนบุปผาในสวนใหญ่ ต้องของโฮปอะไอ้นะ
ไง
ตัวเธอตอนนี้เป็นเช่นไร และกลายเป็นสักอย่างเจ็บบริวารนี่จะหายไป เสียงหัวเราะคือคำตอบเช่นบางและเบาเช่นมือเธอ เจนายยังพอรับคนพ่ายเปล่าโอ้ครบแล้ว บ้านโมพายุเข้ามาเปล่า ผมเปิดพัดลมเฉยๆเวลาฟังแล้วพี่ยังงงพยายามคิดตามแต่คิดไม่ออกเลย ใช่พี่อย่าไปฟังก็เลยจริงๆแม่งมั่ว
อืม
ถ้าพี่อาบน้ำอยู่สบู่ตกพี่จะทำยังไงเหยียบสบู่ อยากส่งจะส่งทำไอ้แม่งไม่โดนคีย์บอร์ดเฉย ไอ้เนี่ย ผมไม่หายเรียก เรียกช้าลงมากฎหมายอะไรวะเนี่ย ตบมืออีกรอบวัดพี่เพลงอย่าเพี้ยนไม่เพี้ยนนะน้องสาวรู้ไหมว่าเราไม่ไปโรงเรียนนะก็ปิดเทอมอีก ขอให้ได้2 ล้าน sub นะพี่ขอบคุณครับเสียงสั่นใช่ฮะพอเด็ดร้องเสียงสั่น พี่เวลาพี่ฟังพี่ภูมิจาบ่นเหมือนใช่เหมือนกับบ่นนะ
ใช่
พี่ร้องเพลงไททันหน่อยสิทันไทยหรือไททันครับ ไอ้นะทั้งนนย่ำเหยียบซ้ำละเมินใส่เช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไรนาเหมือนหนึ่งนกปีกลาบินลวงโลกหวังแต่ลมให้พัดมาช่วยบินไม่ร้องนานแล้ว ขอเสียงโดริหน่อยสิไม่ ทำแล้วเราได้อะไรบอกมา เย เยสอบดีกว่าสอบดีกว่าที่คิดก็ดีแล้ว ยังไม่เปิดเทอมเลยหวยวันที่31เดี๋ยวก็ปิด โลกเดียวร้ายหากว่าจะเริ่มเปลี่ยนก็จงลุกมาสู้ดูสักที กุมพลังที่มีและก้าวให้ผ่าน ไอ้นะ ใครหัวเราะอย่าไปมองอย่าไปแค่